นะครับก็มีการแข่งขันในวันนี้ ถึงห้าถึงสี่คู่เลยทีเดียวนะครับไปเริ่มต้นกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นครับทีมนันเสาพิฆาตครับขอนแก่น เอฟ ซี ที่เพิ่งหล่นชั้นมาจากไทยพรีเมียร์ลีกพบกับทีมกราฟสระบุรี เอฟ ซี ครับ นาทีที่สามสิบห้านะครับทางสระบุรีนั้นก็มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในจังหวะนี้แหละครับ จากสุภกรนาคน้อยนะครับ อดีตนักเตะของ ที ดี เอ็ม เมื่อฤดูกาลที่แล้วครับฤดูกาลนี้ก็ย้ายมาเล่นในทีมระดับดิวิชั่นหนึ่งกับทางสระบุรีนะครับแต่ว่านาทีที่สี่สิบนะครับ ขอนแก่นเองก็มาตีเสมอได้ครับจากการยิงไกลของหลี่เซียงครับ ประกหลังชาวจีน ยังคงอยู่กับทีมนะครับแม้ว่าทีมจะตกชั้นมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งก็ตามอย่างไรก็ตามสามนาทีให้หลังครับขอนแก่นต้องเหลือเล่นสิบคนครับเมื่อหลี่เซียงพึ่งยิงประตูให้กับขอนแก่นได้นะครับไปอัดผู้เล่นของทางสระบุรีอย่างน่าเกลียดนะครับจึงโดนใบเหลืองไปที่สองกลายเป็นใบแดงถูกไล่ออกจากสนามไปนะครับ ในครึ่งเวลาหลังนาทีที่หกสิบสองนะครับ เจ้าถิ่นแม้ว่าจะมีผู้เล่นน้อยกว่าแต่ก็มาได้ประตูขึ้นนำสองต่อหนึ่งครับจากการยิงของสุภกรคาราดาครับ ประตูแรกที่ขอนแก่นได้นะ ขออภัยกับประตูแรกที่ทางสระบุรีได้ได้มาจากสุภกรนาคน้อยนะครับแต่ว่าทางสุภกรคาราดาครับมายิงให้ทางขอนแก่น ขึ้นนำสองหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นประตูชัยครับให้กับทางขอนแก่นเอาชนะกับสระบุรี เอฟ ซี ไปได้ในเกมนี้สองต่อหนึ่งนะครับ